Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เทคนิคเลี้ยงลูกแบบฝรั่ง ปล่อยลูกตามสบาย ฟรีสไตล์แต่ได้ดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Good Life Good Time at KKU คุณผู้ฟังคะการมีลูกคือหนึ่งในวาระสำคัญของชีวิต เพราะการที่เด็กจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยใจคออย่างไร หรือเก่งกาจสามารถเพียงใด ซึ่งมีส่วนที่จะกำหนดอนาคตของลูกได้ คงหนีไม่พ้นรูปแบบในการเลี้ยงดู และการสนับสนุนจากพ่อและแม่ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าวิธีการเลี้ยงดูลูกของพ่อแม่ฝรั่ง เขาทำกันแบบไหน เจ้าตัวน้อยของพวกเขาถึงได้เก่งเกินวัย แล้วเราจะสามารถนำมาปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเราแบบครอบครัวไทยได้หรือไม่ กับ แปด แนวทางการเลี้ยงลูกแบบฝรั่ง ที่ช่วยส่งเสริมให้เด็กมีความมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องทำตัวเหมือนโค้ชไม่ควบคุมแต่แนะนำ สิ่งที่พ่อแม่ฝรั่งมักยึดถือเป็นแนวทางในการเลี้ยงดูลูก คือการทำหน้าที่เสมือนเป็นโค้ชยอมปล่อยให้ลูกได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองให้มากที่สุด พ่อแม่เป็นเพียงผู้ที่พร้อมจะสนับสนุน และแนะนำสิ่งดีๆ ในการใช้ชีวิต พ่อแม่ฝรั่งจะลดความวิตกกังวลต่างๆ ที่คิดว่าลูกจะทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเองได้หรือไม่ออกไป แล้วให้โอกาสลูกได้ลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองในหลายเรื่องตั้งแต่ยังเด็ก สอง พ่อกับแม่ต้องลดความคาดหวังความสมบูรณ์แบบในตัวลูกลง ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมายและแนวทางสำคัญในการเลี้ยงลูกของพ่อแม่ฝรั่งค่ะ พวกเขาไม่สนับสนุนแนวคิดในการหลอกล่อเด็กๆ ด้วยสิ่งต่างๆ เพื่อมุ่งหวังในการปรับปรุงพฤติกรรม หรือส่งเสริมพัฒนาการของลูกหลาน เว้นแต่ผลลัพธ์จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง พวกเขามองว่าการแทรกแซงเด็กเป็นเหมือนการทำลายความมั่นใจของเด็ก และขัดขวางไม่ให้เด็กๆ ได้ลองเรียนรู้ด้วยตนเอง ข้อ สาม พ่อกับแม่ต้องปล่อยให้ลูกทำในสิ่งที่ยากตั้งแต่อายุยังน้อย ให้เด็กๆได้เผชิญกับความท้าทายต่างๆด้วยตัวเอง แต่ไม่ใช่การปล่อยปละละเลยลูกๆนะคะ แต่คือการยืนเคียงข้าง พร้อมที่จะช่วยเหลือระหว่างที่ลูกกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทาย ด้วยความสงบและมั่นคง เฝ้ามองดูให้กำลังใจอย่างเหมาะสม และจะยื่นมือช่วยก็ต่อเมื่อเห็นว่าจำเป็นต้องช่วยจริงๆ ข้อที่สี่ พ่อกับแม่ต้องพร้อมสนับสนุนและสอนการให้กำลังใจตนเอง มนุษย์ทุกคนต้องการกำลังใจค่ะ การให้กำลังใจและพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมลูกในทุกเรื่อง ไม่เพียงแต่ทำให้เด็กๆรู้สึกมีพลังบวก และมีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้เด็กๆเกิดพลังที่พร้อมจะให้กำลังใจตัวเอง ในการทำเรื่องที่ท้าทายในชีวิต สร้างบรรทัดฐานในเรื่องการให้กำลังใจตัวเอง เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก ข้อที่ห้า พ่อกับแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกในการพูดกับตัวเองในเชิงบวก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบใด ลูกมักจะเรียนรู้และเลียนแบบในสิ่งที่คุณเป็น การพูดกับตัวเองในเชิงบวก คือแนวทางในการพัฒนาความสามารถในการทำสิ่งที่ยากลำบากให้เป็นจริง และสำเร็จได้ ข้อที่หก พ่อแม่ต้องมีศิลปะในการชื่นชมลูก เมื่อลูกทำสิ่งต่างๆได้ดี วิธีนี้คือการฝึกให้ลูกประเมินความสามารถของตัวเอง แทนที่จะตีตราในความสามารถของลูก เพราะคำชมจากพ่อแม่คือการประเมินผลงานของลูก เด็กๆจะรู้สึกดีหรือไม่ดีต่อตัวเอง ส่วนใหญ่เกิดจากสิ่งที่พ่อแม่พูด การพูดแค่เพียงสั้นๆว่า ทำได้ดีมากลูก เก่งที่สุดเลย เป็นการชมที่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรไปมากกว่าการที่ลูกทำผลงานได้ดี แต่พวกเขามักเลือกที่จะพูดกับลูก เมื่อลูกๆทำงานได้ดี ด้วยคำพูดที่พวกเขามองว่าให้คุณค่าและมีมิติมากกว่านั้น เมื่อชมว่าลูกทำได้ดีแล้ว จะต่อด้วยการอธิบายถึงเหตุและผล เช่น เพราะลูกฝึกหนักและไม่ยอมแพ้ ลูกถึงทำมันได้ไง คำพูดลักษณะนี้จะช่วยให้เด็กๆได้ประเมินตนเองและส่งเสริมให้เด็กๆเกิดความรู้สึกในเชิงบวก และรู้สึกภูมิใจในตัวเองได้มากกว่ากัน ข้อที่เจ็ด พ่อแม่ต้องเน้นที่ความพยายามไม่ใช่ผลลัพธ์ บางครั้งมุมมองของพ่อแม่อย่างเราๆ อาจมองดูแต่ที่ผลลัพธ์ เช่น ลูกสอบได้คะแนนดี เกรดดี สอบเข้าโรงเรียนดีๆได้ จริงอยู่ว่าผลลัพธ์มีความสำคัญ แต่พ่อแม่ฝรั่งมักมองสิ่งที่สำคัญกว่าคือ กระบวนการและขั้นตอน ตลอดจนความตั้งใจและความพยายามของลูก หากลูกพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นอย่างที่คิด ก็พร้อมที่จะเข้าใจลูกเสมอ และชื่นชมในความพยายามทั้งหมดที่ลูกได้ทำ และข้อที่แปด ข้อสุดท้ายค่ะ พ่อกับแม่ต้องเปิดโอกาสให้ลูกได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย วัฒนธรรมที่พ่อแม่ส่งเสริมให้ลูกได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง คือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง การสนับสนุนให้ลูกๆได้เล่นกีฬา ทำกิจกรรมนอกโรงเรียน มักสร้างโอกาสให้เด็กๆได้เลือกค้นหาในสิ่งที่ชอบหรือถนัดตั้งแต่อายุอย่างน้อย สิ่งนี้ทำให้เด็กมีโอกาสในการค้นพบตัวเองได้เร็ว และมุ่งไปยังความสนใจนั้นได้ตั้งแต่ยังเล็กบางบ้านส่งเสริมให้ลูกเข้าคอร์สฝึกอาชีพตั้งแต่อายุยังน้อย หรือส่งเสริมให้ประกอบอาชีพหารายได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เด็กๆเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง คุณผู้ฟังคะ ฟังเทคนิคของพ่อแม่ฝรั่งแล้ว มีบางจุดที่เราสามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับการเลี้ยงลูกของเราได้บ้างไหมคะ อย่างไรก็ตามค่ะ แนวทางในการเลี้ยงลูก การสอนลูกที่เปิดโอกาสให้ลูกได้ลองทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง มีอิสระทางความคิดตัดสินใจ ให้เขามีโอกาสพบเจอและเรียนรู้โลกกว้างด้วยตัวเอง แต่พ่อแม่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ความปลอดภัย ยื่นมือเข้าช่วยเหลืออย่างเหมาะสม ย่อมส่งผลดีในการพัฒนาสมองและสร้างเสริมประสบการณ์ในชีวิต ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ลูกได้พัฒนาทักษะความฉลาดที่รอบด้านด้วย Power บี คิว ในด้านต่างๆมากมาย อย่างเช่น ความฉลาดในการเล่นหรือ พี คิว ความฉลาดต่อการเผชิญกับปัญหา หรือ เอ คิว ความฉลาดในการคิดเป็นหรือ ที คิว และความฉลาดทางการเข้าสังคม หรือ เอส คิว เป็นต้นค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก psychology today dot com.